สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา แชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้แล้วกันนะครับ แชร์ความรู้สำหรับแอปพลิเคชันและโปรแกรมนะครับที่ใช้ในการสะท้อนหน้าจอนะครับเพื่อสอนออนไลน์นะครับ ซึ่งโปรแกรมที่ผมใช้นะครับก็จะมีประมาณ สองสามตัวนะครับ ซึ่งเอาเอาเป็นตอนที่หนึ่งก่อนนะครับ ตอนที่หนึ่งจะเป็นการ แชร์สะท้อนหน้าจอนะครับ จากหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยไปให้เด็กๆนะครับที่กำลังนั่งเรียนอยู่ที่บ้านนะครับ ได้ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับเรานะครับ ซึ่งตัวที่ผมใช้เนี่ยโดยปกติแล้วนะครับ เราสามารถสะท้อนหน้าจอไปได้ แต่ว่าเวลาเราจะเขียนใช่ไหมครับ เนื่องจากมันเป็นโน้ตบุ๊กเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะเขียนสะดวกได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะมาแชร์ความรู้นะครับ โดยการใช้ ไอแพด นะครับประกอบนะครับ เกี่ยวกับการสอนเพื่อที่เราจะจดนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมของเนื้อหารายวิชาของเราไปได้นะครับ โอเค เราเกริ่นมาสัก แป๊บหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเริ่มใช้กันเลยนะครับ โปรแกรมที่เรา ผมจะใช้สะท้อนหน้าจอ ไอแพด นะครับ ขึ้นหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือเป็นโปรแกรม AirPlay นะครับ ซึ่งมีการเป็นโปรแกรมที่ให้ดาวน์โหลดฟรีนะครับใน AirPlay นะครับ เพื่อนๆลองไป search ดูว่าใน Google นะครับ มีให้โหลดที่ไหนบ้าง คือโปรแกรมนี้นะครับ ผมก็จะดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ กด yes เข้าไปนะครับ มันจะขึ้นมาเป็น หน้าตาแบบนี้นะครับ จริงๆมันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ เอาตั้งแต่แรกเลยนะครับ มันจะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้ก่อนนะครับ ก็จะมีให้เลือกว่าของเราเนี่ย ไอแพด ของเราเนี่ยเป็นระบบ iOS อะไรนะครับ ของเราของผมเป็น iOS สิบสาม มันซึ่งมันก็ยังรองรับอยู่นะครับเราคลิกตัวนี้ก็จะเป็นหน้านี้ขึ้นมา หลังจากนั้นเราไปที่ ไอแพด ของเราครับ ไปที่ ไอแพด แล้วก็ปัดหน้าจอของเราลงมานะครับ แล้วก็ไปเลือก ไอ ทู นะครับ ไอ ทู นะครับ สะท้อนหน้าจอ การสะท้อนหน้าจอใน ไอแพด ของเรานะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นให้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสะท้อนหน้าจอก่อน เราจะบอกวิธีการนะครับ ผมก็เลือกปั๊บ อ่า มันจะขึ้นหน้าจอมาแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมปัดตัวนี้ลงมานะครับ แล้วก็ไปที่สะท้อนหน้าจอเนี่ยนะครับ แล้วก็คลิกเลือก นะครับ แล้วก็สะท้อนหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอลักษณะนี้นะครับ หน้าจอ ไอแพด นะครับ ซึ่งราคาก็ก็ อ่าตัวนี้ก็เป็นอย่างถูกสุดนะครับอ่าก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย ประมาณนี้นะครับ ปากกานะครับที่ใช้ก็ประมาณ สามพัน กว่า รวมๆแล้วก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งก็ สะดวกนะครับ เราสามารถที่จะใช้อะไรหลายๆอย่างในนี้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในตระกูล Microsoft นะครับ ในนี้ก็จะค่อนข้างมีให้นะครับ ตระกูล Microsoft ก็จะมีพวก พวก Word พวก PowerPoint เนี่ยนะครับ PowerPoint ผมโหลดลงไป แล้วเรียบร้อยนะครับ มีหลายอันเลยนะครับ PowerPoint เราสามารถที่จะแชร์ไปที่ Notepad ของเราได้นะครับ เนี่ยมีหลายแอปเลยนะครับ ให้ให้เราใช้นะครับ มีทั้ง Word มีทั้ง Teams นะครับ Microsoft Excel OneDrive นะครับ มีให้สูงสุดถึงหนึ่งเทราไบต์เลยนะครับ ตอนนี้เราไม่ต้องพก พา ยู เอส บี ละนะครับ เราก็เซฟลงไปในนี้ แล้วก็จะมีข้อมูลนะครับ เปิด อันนี้ผม เป็นวิชากลศาสตร์นะครับ ที่กำลังสอนอยู่นะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็จะมาเป็นแบบนี้ ลักษณะการใช้งานนะครับของ PowerPoint ในตรงนี้นะครับ ปุ่มด้านบนเนี่ยนะครับ ปุ่มนี้นะ ปุ่มนี้ ผมคลิกที่ iPad ของผมนะครับ มันก็จะขึ้นโชว์ให้แบบนี้เลยนะครับ กลศาสตร์คืออะไรยังไง นะครับ ก็จะเขียนได้นะครับ เขียนได้นำเสนอได้นะครับ เหมือน iPad ทั่วไปนะครับ เหมือน PowerPoint อ่าอย่างเช่นกฎนิวตันมีกี่ข้ออะไรคลิกไปเรื่อย มีเสียงนะครับ อ่า ข้อสองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแอปพลิเคชัน PowerPoint ใน iPad นะครับ คราวนี้ในกรณีที่มันเป็นวิชาคำนวณเนี่ยที่เราจะมักเจอเนี่ย มันก็จะมีการแสดงรายการคำนวณนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูสักอันหนึ่งนะ อ่ะ อันนี้นะครับแล้วกัน เรานำเสนอไปแล้วปั๊บ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ อ่า เราต้องการเขียนอะไรเพิ่มเข้าไป นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า เขียน Free Body Diagram นะครับ อ่า ก็เขียนได้นะครับ เขียนอะไรเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ก็ใช้ควบคู่กับปากกา นะครับ ได้เลยนะครับ อ่า อันนี้อันที่หนึ่งนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับ ใน iPad เนี่ยนะครับ เราก็ผมก็มี Notability ก็เป็นเหมือนกับสมุดจดนะครับ ใน อ่า หลายๆเล่มนะครับ ที่อยู่ในแอปนี้นะครับ อ่า หัววิชากลศาสตร์ อันนี้ก็คือ อันที่ผมเคยจดนะครับ สอนไปแล้วนะครับ เราก็สามารถเอาตรงนี้เนี่ยนะครับ ใช้แอปพลิเคชันตรงนี้นะครับ มาสอนควบคู่กับการสอนออนไลน์ของเรา คราวนี้เราจะสะท้อนหน้าจอตรงนี้ไปให้เด็กๆของเราดูได้ยังไงนะครับ อันนี้ผมมีคอมพิวเตอร์สองจอนะครับ อีกจอหนึ่งอันนี้เป็นโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็เป็นจอตั้งข้างๆ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปข้างๆก่อนนะ โอเคนะครับ เราจะใช้ตัวนี้นะครับ เข้ามาช่วยนะ Google นะครับ เป็น Google Meet นะครับ Meet ตัวนี้ก็เรามี Gmail นะครับ เราก็สามารถใช้ได้นะครับ อันนี้ของของผมมีบัญชีของวิทยาลัยนะครับ ได้จัดทำให้นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ได้มากขึ้นนะครับ ได้หลายๆแอปได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ฟรี อ่าเข้าไปที่ Google Meet นะครับ แล้วก็เราเป็นครูเราก็ไปไปตั้งห้องนะครับ เข้าร่วมหรือเริ่มการประชุมเนี่ยนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อห้องนะครับ ตั้งชื่อนี้ให้เด็กๆเข้าไปได้นะ อ่าถ้าเด็กๆพิมพ์ชื่อแบบนี้เข้าไปนะครับ มันก็จะเข้าไปในห้องเดียวกันนะ อ่ามันก็จะมาเป็นแบบนี้นะ มีวิดีโอ มีวิดีโอนะครับ มีเสียงนะเป็นลักษณะนี้เรากดเข้าร่วมไปเลยครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครอยู่นะครับ อ่าคลิปก่อนหน้านี้ใน Facebook ก็จะมีการสอนแล้วนะครับ ลองกลับไปดูนะครับใน Facebook ของผมนะครับ หรือว่าใน YouTube นะครับ ก็จะมีการสอนโดยใช้โปรแกรมนี้ อันนี้เราทำการคัดลอกข้อมูลตรงนี้ส่งไปให้เด็ก นะครับ แล้วเด็กคลิกมันก็จะมาอยู่ในห้องนี้เลยก็ได้ สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ หรือมุมล่างด้านซ้ายนะครับเนี่ยนะครับครูนัทเนี่ยครับ อ่าคลิกตรงนี้คัดลอกตรงนี้แล้วก็ไปส่งนะเป็นกลุ่มเรามีไลน์กลุ่ม หรือว่ามี มีเฟซนะครับ กลุ่มนะครับ แล้วก็ส่งไปให้เด็กๆ แล้วเด็กก็คลิกเข้ามา มันก็จะเข้ามาในห้องนี้อัตโนมัตินะครับ ชื่อมันจะแสดงผลตรงนี้นะครับ อ่าตอนนี้ไม่มีใครนะ อ่าคราวนี้เราหน้าจอเมื่อกี้ หน้าจอเมื่อกี้อยู่ทางนี้นะครับ ผมเอาไปซ่อนไว้นะครับ เราจะนำเสนอหน้าจอของเรานะครับ อ่านำเสนอหน้าจอมีสองหน้าจอเนาะตรงนี้ เราก็แชร์ไปนะครับ อ่าคลิกที่ตรงนี้นะครับ อ่ามันก็จะขึ้นมาแล้ว เราก็จะมาขยายนะครับ ด้านจอด้านข้าง อันนี้ตรงนี้ก็จะมีผม เราก็จะเห็นหน้าเรา ถ้ามีเด็กคนอื่นมันก็จะไล่ลงมานี้เลยนะครับ อ่าเราก็สามารถเขียนอะไรเพิ่มเติมเข้าไปในนี้ได้นะครับ หรือจะย่อขยาย นะครับ ได้หมดเลยนะ อันนี้ขยายเอามาอยู่หน้านี้แล้ว นะ เอามากลับมาที่เดิมนะครับ อ่า อันนี้ลงก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นหน้าจอแล้วก็เขียน แล้วก็พูดคุยกับเด็กได้นะครับ เด็กก็จะสามารถเปิดไมค์สนทนากับเราได้ แล้วก็ที่หน้าจอจอของเขาเนี่ยก็จะเห็นเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะ โอเค เราเอามาไว้ด้านข้างนะครับ ในนี้ก็ยังยังจะมีกลุ่ม เป็นอ่าเป็นห้องแชทนะครับ อยู่ตรงนี้ อ่าห้องแชทนะครับ เพื่อ ให้เราได้สนทนานะครับ ได้ในกรณีที่เราไม่เปิดไมค์นะ อ่าเราก็สะท้อนหน้าจอตรงนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ ใช้ อ่า ใช้ PowerPoint นะครับ ร่วมด้วยนะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ อ่าก็จะเปิดมาหน้านี้เมื่อกี้ที่เราเปิดไว้นะครับ อ่าคราวนี้นะครับ ถ้าเราในเนี้ยมันก็เป็นการสอนสด แต่ว่าไม่มีการ record นะครับ ไม่มีการ record นะ เราสามารถที่จะถ่ายทอดสดนะครับได้นะครับ โดยการถ่ายทอดสดในลักษณะเนี้ยลงไปที่เพจ Facebook ของเรานะครับ ถ้าเรามีเราสร้างเพจไว้นะครับ แล้วก็ทำการ stream หน้าจอเนี้ยเป็นการถ่ายทอดสดไปที่ไปที่ Facebook ของเราได้นะครับ หรือเราจะทำการอัดหน้าจอในระหว่างที่เราสอนเนี่ยนะครับ อัดโดยการใช้โปรแกรมหลาย ๆ โปรแกรมที่บันทึกหน้าจอได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bandicam นะครับ ก็สามารถทำได้บันทึกแล้วก็ส่งเข้าไปทีหลังนะครับ แต่คราวนี้เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการ stream หน้าจอสด ๆ เลยนะครับ เข้าไปนะครับ ก่อนอื่นเราไปที่เพจ Facebook ของเรานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ ผมมีเพจของผมอยู่นะครับ อยู่ที่ตรงนี้นะครับ เพจก็จะไปที่ถ่ายทอดสดนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับอ่า Live Producer นะครับ มันก็จะค่อนข้างสะดวกนะครับ โปรแกรมที่ผมจะใช้นะครับ โอเคนี้เราค้างไว้ตรงนี้ก่อน โปรแกรมที่ผมจะใช้ก็คือโปรแกรม โอ บี เอส Studio นะครับ โอ บี เอส Studio เนี่ยจะค่อนข้างสามารถที่จะสลับหน้าจอไปสลับหน้าจอมานะครับ จะขึ้นอ่าอันนี้มีมีโปรแกรมให้ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับ ไปไปศึกษาใน YouTube ได้เยอะเลยนะครับเนี่ยผมผมทำไว้แล้วนะครับ ก็จะมีการการที่มันจะสะท้อนบวกเราบวกหน้าจอตรงนี้ขึ้นมานะครับ เราต้องการให้มันมีอะไรมีกล้อง ตอนนี้กล้องผมผมยังใช้อยู่นะครับกล้องมีมีตัวเดียวนะครับ ผมใช้กับ Google Meet ไปแล้วนะครับ มันก็จะใช้ในตรงนี้ไม่ได้นะครับอ่าแล้วก็อ่าไปที่เพิ่มเราจะเพิ่มเป็น Windows Capture เข้าไปก็ได้นะครับ หรือจะเป็นอ่าวิดีโอเข้าไปก็ได้นะครับ ผมเพิ่ม Windows เข้ามาครับ หลังจากนั้น Windows เนี่ยมันก็จะถามว่า Windows มันมีอะไร เราก็ไปเลือกหน้าต่างมันเข้ามานะครับ โอเคนะครับอ่าโอเค ตอนนี้ผมยังตั้งค่ายังเอาไว้ก่อนนะครับ ผมจะไปที่ Google Meet ใช่ไหมครับ ผมก็จะเลือกโชว์ Google Meet ตรงนี้ไว้นะครับอ่าแสดงหน้าจอตรงนี้ไว้นะครับนี่นะครับ Google Meet ของผมนะครับ ก็ไปคลิกนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้นี่ เราสามารถปรับได้นะครับ ตรงนี้เราไปศึกษาเพิ่มเติมใน YouTube ได้นะครับ เรามาตั้งค่าก่อนนะอ่าผมไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่วิดีโอนะครับ ไปที่อ่าเราผมก็เซตแบบค่าสูงสุดเลยนะของหน้าจอผมไว้นะครับ ไปที่ Output นะ Output ผมเลือกเป็นของการ์ดจอนะครับ NVIDIA นะครับ NVIDIA ก็จะก็จะมันก็จะเสถียรมากกว่านะครับ แล้วก็ใช้ที่อ่า bitrate ก็ใช้ที่ หกพัน นี้แหละนะครับ Stream เนี่ยนะครับ อันนี้สำคัญเลยถ้าเราจะถ่ายทอดสดนะครับ สิ่งที่เราจะต้องไป Copy มาจาก Facebook นะครับ มาใส่ก็คือเซิร์ฟเวอร์กับรหัส Stream นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมเปิดไว้แล้วนะครับ อ่าหน้าจอตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เรากดไว้ที่ถ่ายทอดสดใช่ไหมครับ เพจที่ผมในนี้ผมค่อนข้างเป็นแอดมินหลายเพจนะครับ ก็ ก็ไปเพจส่วนตัวของผมนี่กันนะครับ เอ เจ มานัทนะครับ ก็คลิกเพจตรงนี้ไว้นะครับ ตั้งชื่อวิดีโอนะครับ อธิบายเกี่ยวกับวิดีโอว่าเรากำลังถ่ายทอดสดอะไรบ้างนะครับ ก็อธิบายไว้ หลังจากนั้นเราก็ไปที่ ยู อาร์ แอล Server นะครับ กดคัดลอกนะครับหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มาวางที่คำว่า Server นะครับ ต่อไปนะครับ ก็ไปกดที่ เมื่อกี้ผมกดตั้งค่าไว้ Stream นะครับ ต่อไปเราก็ไปที่ Key Stream มากดคัดลอกนะครับ Key Stream กดคัดลอกแล้วก็มาวางตรงรหัส Stream แล้วก็กดตกลงไปนะครับ อ่าโอเคของ โปรแกรม โอ บี เอส เนี่ยนะครับ สามารถที่จะกด stream ตรงนี้ พอกด stream เสร็จปั๊บ นะครับ ที่เพจ Facebook ของเราตรงคำว่าถ่ายทอดสดนะจะขึ้นเป็นสีน้ำเงิน เราก็กดกดเข้าไปได้เลย ตอนนี้ ตอนนี้ผมไม่ได้ถ่ายทอดสดนะครับ อ่าแล้วกดตัวนี้มันก็จะถ่ายทอดสดให้เราเลยนะครับ โดยที่ โอ บี เอส เนี่ยสามารถทั้งสตรีมมิ่งนะครับ คือถ่ายทอดสดไปที่ Facebook แล้วก็สามารถบันทึกวิดีโอหน้าจอตรงนี้ได้ด้วยนะครับ อ่า ก็สามารถทำได้ มันก็จะไปบันทึกไว้ในคอมพิวเตอร์ของเราด้วยนะครับ อ่า อันนี้ก็ ก็คิดว่าจะน่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับ อาจารย์นะครับ หรือครูที่หลายๆคนที่อยู่ในช่วงนี้นะครับ อ่า คราวนี้ Google Meet ของผมเนี่ยจะใช้วิธีการนะครับ อ่า กรอกคะแนนนะครับ อ่า แล้วส่งงานยังไงเวลาเด็กทำงานส่งนะครับ ตรงนี้เด็กก็จะปึ๊บมาเข้ามานี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ผมก็จะทำการแอดเด็กๆนะครับ เข้าไปใน Google Classroom นะครับ นี่นะครับ Google Classroom นะครับ ของวิทยาลัยของเราก็ ก็ค่อนข้างทันสมัยนะครับ ขอบคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ที่วิทยาลัยด้วยนะครับ ให้เรามีอะไรพวกนี้ใช้นะครับ เราก็จะมีงานต่างๆนะครับ ของงานฝ่ายวิชาการเนี่ยเขาช่วงนี้เขาก็ให้ส่งงานนะครับ การสอนออนไลน์ทำอะไรบ้างนะครับ ให้ส่งเข้าไปนะครับ ก็โอเคนะครับ ไม่เป็นไรเราก็ส่งไปแล้วนะครับ ของเมื่อวานนะผมสอน ของผมก็ตั้งกลุ่มไว้แล้วนะครับ เราสามารถสร้างกลุ่มนะครับ โดยการคลิกที่เครื่องหมายบวกนะครับ ตอนนี้เราไม่ไม่ได้เข้าร่วมชั้นเรียนนะครับ เราเป็นครูเราก็สร้างใช่ไหมครับ สร้างชั้นเรียนเสร็จปั๊บนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับ อันนี้ผมให้เด็กส่งงานมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับ ว่าส่งงานแล้วมันจะเป็นลักษณะยังไงนะครับ อ่า คราวนี้ในนี้ก็จะมีงานชั้นเรียนผู้คนคะแนนอะไรต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็ ก็เราเพิ่งเรียนได้สองอาทิตย์นะครับสำหรับงานนี้ไปที่ไปดูที่ตั้งค่านะครับ เวลาจะให้เด็กๆเข้ามาเนี่ย โอเคนะครับ อันนี้เพื่อนๆไม่ต้องเข้ามานะผมปิดไว้ก่อนนะครับ รหัสชั้นชั้นเรียนตรงนี้เนี่ยนะครับทั่วไปรหัสชั้นเรียนเรา copy ตัวนี้นะครับ copy ตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่งไปให้เด็กๆ เพื่อให้เด็กๆเข้าร่วมชั้นเรียนนะ อ่าโอเคนะครับ เข้าร่วมชั้นเรียนโอเคนะครับ คลิก เขาเขาก็จะมาที่ หน้าหน้า Google Classroom นะครับ มาหน้าแรกแล้วกันนะครับ มาหน้าแรก ไปหน้าแรกหรือยังเอ่ย อ่ามาหน้าแรกแล้วก็ คลิกเข้าร่วมชั้นเรียน แล้วก็เอารหัสเมื่อกี้นะครับ วางลงไปแล้วกดเข้าร่วม เด็กทุกคนก็จะเข้ามาอยู่ในห้องนี้ทั้งหมดนะครับ โดยที่นะครับงานแต่ละงานน่ะที่เด็กๆส่งมานะครับ งานของผมเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยมีสามงานนะครับโฟลเดอร์ของชั้นเรียนแล้วก็คลิกเข้าไปมันจะเข้าไปอยู่ใน Google Drive โดยอัตโนมัตินี่อันนี้คือหน้าตาของ Google Drive ใช่ไหมครับ ตอนนี้มีสามงานเด็กๆส่งมาแล้วนะครับ ทฤษฎีของลามี่นี่ครับที่ผมสอนไปนะครับ อ่าก็จะเป็นชื่อ ของเด็กๆเลยนะครับ ว่าใครส่งงานมาเดี๋ยวเราไปดูเขาก็อันนี้ผมผมให้ ให้เด็กๆเขา อ่าทำงานในกระดาษแล้วก็ส่ง ถูกบ้างผิดบ้างนะครับ หลายคนนะก็ถ้าผิดแล้วก็แก้ไปแก้มาได้นะครับอ่าถ่ายรูปมาเลยนะครับ แบบนี้นะครับ หรือ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่สะดวกที่สุดนะครับ เพราะว่า อ่าแต่ว่าก็ข้อจำกัดคือเด็กทุกคนจะต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับ เนาะตอนนี้อินเทอร์เน็ตก็ ราคาไม่ไม่สูงนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ถ้ามีไลน์ก็โอเคแล้วอันนี้คือเป็นงานของเด็กๆนะครับ ผมก็ตรวจ อ่าตรวจเสร็จปั๊บเราก็สามารถที่จะให้คะแนนได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู สักหนึ่งงานให้คะแนนอ่าให้คะแนนไปแล้วนะครับสามสิบสองคนนะ สำหรับงานนี้ นะครับเราไปดูซิ นี่นะครับอ่าก็จะให้คะแนนเลยนะครับ ตอนนี้ก็เขาก็มีชื่อของเขานะครับ บัญชีที่เขาใช้ต้องเป็นบัญชีเดียวทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่ว่าครั้งต่อไปก็จะเป็นอีกบัญชีหนึ่งครั้งต่อไปก็เป็นอีกบัญชีหนึ่งนะครับ ก็มันจะทำให้คะแนนมันอยู่หลายที่นะครับอันนี้เขาอยู่ที่เดียวนะครับงานทุกคนก็จะมากองอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เพียงหนึ่งงานนะครับ อ่าเราสามารถที่จะส่งงานออกไปเป็น Excel ก็ได้นะครับคัดลอกไปที่ Google Sheet นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ทั้ง ถ่ายทอดสดนะครับของ อ่าถ้าเราถ้าเราไม่ไม่ใช้ไม่ใช้ Facebook เราก็ใช้ YouTube ก็ได้นะครับ ถ้าใครถ่ายทอดสดแต่อ่าหลังจากที่เราถ่ายทอดสดเสร็จแล้วนะครับวิดีโอของเราเนี่ย ก็จะทำการบันทึกใน ใน เพจ Facebook ของเราโดยอัตโนมัติเลย โดยไม่ต้องมามีโปรแกรมบันทึกหน้าจอ นะครับ แยกอีกต่างหากนะครับ อันนี้ก็สะดวกนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับ อาจารย์หรือคุณครูนะครับหลายๆคนนะครับสำหรับครั้งหน้าก็จะได้มีโอกาสมาแชร์ความรู้อื่นๆต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คง เอาไว้เพียง เท่านี้ก่อนนะครับโอเคครับ สวัสดีครับ